วันนี้อบอุ่นมากๆนะคะเราครบทั่วทุกสารทิศ
แมนยูสู้ตาย อากาลีปีศาจแดง
มันอาจจะเข้าทางแมนยูมากขึ้นก็ได้ เพราะว่ายิ่งเปิดยิ่งดันไลน์ก็ยิ่งโล่งยิ่งมีพื้นที่
ถ้าแมนยูชนะนะ มีกี่คนวันนี้มากี่คนอ่ะ5 คน เดี๋ยวมาพี่ๆคนละพัน
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับวันนี้3-1ครับ